อุ๊ย ตัวนี้เหมือนจะตายเลยอะเป็นดำๆอะน่าจะตายตัวนี้
กันด้วยกันด้วย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้
น้องต้นไม้
กับ
แม่เบิด
วันนี้เราจะมาดูหนอนที่เราเลี้ยงไว้นะคะ หนอนผีเสื้อนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ เช้าวันที่ 9 นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็เปลี่ยนอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าหนอนของเรา 9 วันแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ดูก่อนซิว่า 9 วันแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดกันเลย อุ้ย อันนี้ก็ เป็นดักแด้ 1 2 3 อุ๊ย ตัวนี้เหมือนจะตายเลยอะ
ตัวนี้ไม่ตาย
เดี๋ยวดูก่อน ดักแด้ตัวนี้น่าจะตายนะคะน้องๆเพื่อนๆ ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบ เป็นดำๆอ่ะ น่าจะตายตัวนี้
กันด้วยกันด้วย
ครับ ตัวนี้เห็นไหม มีดำๆด้วย
ตัวนี้ไม่มีดำดำ
ตัวนี้ยังไม่ตายค่ะ
ตัวนี้ยังไม่ตาย
ตัวนี้เป็นหนอน
ยังไม่ตาย
ตัวนี้ยังไม่ตายครับ
ตัวนี้เป็นไร
ตัวนี้น่าจะตาย เนี่ย เป็นดำๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ย เป็นดำๆเลยอ่ะ ตัวอื่นไม่เป็นไรนะคะ ปกติมีตัวนี้เนี่ย หัวมันดำๆมันน่าจะ แล้วก็เป็นน้ำๆน่าจะตายแล้วค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันก่อนนะคะ ถ้าตายเดี๋ยวเราต้องเอาออก เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้กี่ตัวนะ 1 2 3 4 ตัว 5 6 7 ตัว นี่ ดักแด้ตัวนี้ยังอยู่ปกตินะคะ แล้วก็ อันนี้หนอนตัวใหญ่ยังอยู่ปกติ
ไม่อยากจับนะอยากจับเนี่ยนะ
ทำไมคะ อันนี้ 7 ตัว
อันนี้ติด
8 ตัว 9 ตัว น้องใส่กระดาษทิชชู่ครับ
สู้
ใช่ เอาใส่เลยเหมือนเดิม เหมือนที่เคยใส่เลยนะ เดี๋ยวเราเอาใบมะกรูดใส่ลงไป
ใช่
อันนี้แม่เปิ้ลตัดหนามออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ยหก
เอามันจะเปียกนิดนึง เพราะว่า ล้างมานะครับลูก ตัดหนามออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้องจับได้ ให้น้องต้นไม้จับได้ ได้ไหมคะ พอแล้ว เก่งมาก ตบมือก่อน เอ้ย อันนี้ฝีมือน้องต้นไม้เสียบใบมะกรูดกับน้ำนะคะ ตัวที่1นี่น้องดูดิ ตัวที่2นะคะ
มีขาปะ
ขาอะไรอะ
ขาเนี่ยค่ะ
มีหนอนก็มีสิครับลูกหนอนใส่ลงไปในนี้ให้หน่อย ตัวที่2ใส่เบาๆนะลูกใส่ลงไปเลย โอเค ให้อยู่กับตัวที่1เลยใช่ไหม1 2 3 4 5อันนี้ปกติดีนะคะ 5ตัว
เนย เนย
เดี๋ยวเราเอาไม้อันนี้มาค้ำตรงนี้ไว้
เปียกเปียก
ตัวนี้เขาจะได้อยู่เฉยๆใส่ลงไปเลย
กินได้ปะ
ล็อกไว้เลย
ล็อกไม่ให้ออกอ่ะ
ไม่ให้ขยับนี่ ส่วนตัวนี้ตายแล้วแหละ เดี๋ยวเราแกะออกเลยนะคะ เดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยว ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรตาย เดี๋ยวไปโดนตัวอื่นมาโดน เดี๋ยวจะตายกันไปหมด เดี๋ยวเราแยกไว้อีกกล่องหนึ่ง น่าจะตายนะคะ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อน เรียบร้อย อันนี้3ตัวนี้ปกติ เรียบร้อย
ไอ้ยะเบ
ก็วันนี้ แม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้ก็ทำความสะอาดกล่องเรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนอาหารให้หนอนผีเสื้อของเราเรียบร้อยแล้วนะคะดูสิ
ไอ้เป็นรูอย่างนี้ไหม
มันเป็นรูไว้ให้หนอนหายใจครับ น้องต้นไม้ครับ เราเลี้ยงหนอนกันมากี่วันแล้วนะ
เก้าวันกับแม่
ครับ เราเลี้ยงหนอนกันมา9วัน เรามีหนอนอยู่ทั้งหมด10ตัว วันนี้ วันที่9เราเหลือหนอนอยู่8ตัวนะคะ ตายไป2ตัวแล้วค่ะ และแม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้จะมาอัปเดตหนอนผีเสื้อที่เราเลี้ยงกันไว้ให้น้องๆทางบ้านดูเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเป็นผีเสื้อเลยนะ สำหรับวันนี้เรา2คนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs> มาดูตัวอื่นกันต่อเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อะไร
<laughs> ใครเลย
น้ำ
<laughs> เราเลี้ยงหนอนกันมากี่วันแล้วนะครับ น้องต้นไม้
กี่วันแล้ว
กี่วันล่ะ
ฮะ
กี่วัน
1 3
<laughs> 9
4
เรามีหนอนอยู่กี่ตัวนะ
1
<laughs>
3 4
10ตัวครับ
10ตัวกับ